สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจาก
โรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยา
โรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
เหงาจัง ไม่รู้จะทำอะไร ไปหาแพรวากับน้ำผึ้งดีกว่า
สวัสดี เราชื่อแพรวา
สวัสดีเราชื่อน้ำผึ้ง ตอนนี้พวกเราสองคนกำลังจะทำผลงานศิลปะ เนื่องในกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 17 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 5 คณะสหวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอ ว่าแต่แพรวาพวกเราจะเอาผลงานศิลปะในหัวข้ออะไรกันดีล่ะ
อืม ในหัวข้อดอกไม้ของฉันดีไหม
ดีเลย งั้นพวกเรามาเริ่มทำกันเถอะ ว่าแต่เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างหรอ
อย่างแรกเลยนะ เราต้องมีกระดาษขมิ้นสองสีสามน้ำมะนาว และสี่สำลีก้าน งั้นเราไปวาดรูปกันเถอะ
ได้เลย
เดี๋ยวฉันวาดใบให้นะ
แพรวาน้ำผึ้งมีใครอยู่ไหม
เอ๊ะ สงสัยพันจะมาแล้วนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้พันก่อน
โอเคเลย
สวัสดี เราพันไง เอะพวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่หรอ
พวกเราสองคนกำลังทำผลงานศิลปะเนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์กันอยู่นะ
ว้าว น่าสนใจจัง มีอะไรให้เราช่วยได้บ้าง
มีแน่นอน แต่ก่อนอื่นเธอต้องใส่ชุดกาวก่อนนะ
นี่เราใส่เสร็จแล้ว
เยี่ยมเลย งั้นพวกเรามาเริ่มทำการทดลองกันดีกว่า
อุ๊ยเทวา เราวาดผิดอ่ะ เราจะทำยังไงหรอ
ไม่เป็นไร ลองใช้นี่นะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ lemon juice
อะไรนะ
น้ำมะนาวไงล่ะ
มันจะลบได้จริงเหรอ
เธอก็ลองใช้ดูสิ
เทวาไม่เห็นจะลบได้เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเธอลองดูของเรานะ
ว้าว ทำไมของหนังผึ้งถึงลบได้ล่ะ
ก็เพราะว่าฉันแอบผสมผงซักฟอกเอาไว้ในสีของฉันยังไงล่ะ
จริงเหรอน้ำผึ้ง แล้วทำไมสีที่ผสมกับผงซักฟอกถึงใช้น้ำมะนาวลบได้ล่ะ
พวกเธออยากรู้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถ้างั้นมานี่สิ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังเอง ที่สีที่ผสมด้วยผงซักฟอกสามารถลบได้ก็เพราะว่า กระดาษได้ทาขมิ้นเอาไว้ ซึ่งขมิ้นเป็นสาร indicator ธรรมชาติ มันจะเปลี่ยนสีไปตามระดับ pH ของสาร ถ้าหากสารมี pH เป็นเบสขมิ้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และถ้าหากสารมี pH เป็นกรดขมิ้นก็จะกลับมาเป็นสีเหลืองตามเดิม
จากการทดลองเมื่อเราจุ่มลงไปในน้ำผงซักฟอก ซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบสก็จะทำให้กระดาษเปลี่ยนเป็นสีแดง และเมื่อจุ่มลงไปในน้ำมะนาว ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด ก็จะทำให้กลับมาเป็นสีเหลืองตามเดิม
อ๋อ เราเข้าใจแล้วแหละ ว่าแต่เราจะใช้อย่างอื่นแทนขมิ้นได้ไหม
ได้แน่นอน มานี่สิ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมเอง นอกจากขมิ้นแล้ว พวกเรายังมีสาร indicator ธรรมชาติอื่น ๆ ที่หาได้ง่าย ๆ อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลย อย่างเช่น ดอกอัญชัน ใบเตย หรือกระเจี๊ยบ แล้วก็ยังมีอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะ
โอ้โห
โหพืชพวกนี้เราสามารถหาได้ทั่วไปเลยนะ
ใช่แล้ว
ว่าแต่แพรวาเราสามารถนำการทดลองเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงบ้างล่ะ
ได้แน่นอน เราสามารถนำไปสร้างสรรค์กิจกรรมให้เด็กๆ อีกทั้งยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเติมน้ำปูนใสใส่ในอาหาร เพื่อให้อาหารกรอบ
ใช่ใช่ใช่เราก็เคยได้ยินมาว่า คนสมัยก่อนนิยมชโลมผมโดยการใช้น้ำมะนาวหรือน้ำมะกรูด ที่มีฤทธิ์เป็นกรด เพื่อขจัดคราบที่ติดอยู่ตามเส้นผม
โห วันนี้เราได้ทำความรู้ ได้ทำความสนุก แต่เอ๊ะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ พวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านดีไหม
ก็ดีนะ งั้นวันหลังเราค่อยมาทำการทดลองสนุกๆแบบนี้กันอีกนะ
ได้เลย ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย